ค่อยๆแย้มออกมา
เฮ้ยอะไรอะ
แย้มออกมา
เฮ้ยกีตาร์เปล่า ใช่เปล่า
เอาแล้วเปิดดูดิ
Happy birthday
เอาค่อย
อ่ะหันหน้าหันหน้าหาหันหน้าหาแม่
อ่ะ
เออเอาเปิดค่อยๆเปิดขึ้นดู
เปิดตรงไหน
ยกขึ้น
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น
ครอบอยู่เฉย
มันครอบอยู่ ยกค่อยๆยก
อะไรวะ
รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ใครซื้อมาให้เนี่ย
โอ้
ๆโอ้ย
อะไรวะ
ร้องไห้เลย ดีใจ ตัดร้องไห้เลย กอดแล้วเอาเลย อุ้มเลย
อุ้มไป
ร้องไห้เลย
อุ้มไป
ไปป้าหน่อยป้ากับแม่ แล้ว ไม่ต้องร้องแล้วดีใจ เฮ้ยลูกดีใจเว้ยเอ๋ร้องไห้เลย เอาอุ้มเอาถือขึ้นมา
Very good
เอาถือมาหาป้ามาลูก
ไปหาป้าไป
หาป้ามา
เอาถือไปหาป้า
เอาเร็วเร็วเร็วมาถือดีๆถือดีๆลูกถือดี
พี่คำปาก
ไปให้ป้าไป เอาถือไปถือไปยกไป
ไม่มีแรงเลยงั้นเลย
ดีใจ ดีใจ ไม่ลง ดีใจ
ไปประกอบให้พ่อดูที่ไป เช็ดมือให้สะอาดไป
ดีใจ
ไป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 ประกอบให้พ่อดูที่ไปเลยไปไป
ไม่
Happy birthday เอา Happy ปากดีนะ
มีไฟ
เอานั่งลงนั่งลงตรงนั้นนะลูกปลาปลาแต่ลูกต้องทำเบาๆนะเตอร์เกตทำข้างล่างข้างบนก็ได้เพราะว่ามันบอบบาง มันเป็นแบบบางไม่ใช่แบบหนา
เออเอาไว้ซ้อมก่อนเอาไว้เป่าที่บ้าน แล้วมันต้องทำยังไงอะ เปิดทางไหนอะอ่ะเปิดได้ดิ
เดี๋ยวให้เขาเช็ดมือนี่ให้เอียง
เช็ดมือยัง เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงฟิน
เดี๋ยวเช็ดมือให้ปลาเช็ดมือให้เอียงเพราะว่ามัน
เดี๋ยวตอนนี้เป็นน้ำตาก่อน
เอาเดี๋ยว
บาซูก้าจำนวนหนึ่งอัน
ไหนลูกไม่นึกว่าวันเกิดจะได้ใช่ไหมลูก
มีถุงมือด้วย
ไหนแล้วเป่าโชว์
ที่เช็ดความสะอาดข้างในเปล่า
ใส่ถุงมือ
เอาใส่ถุงมือ
ปลาใส่ถุงมือได้ไม่ลอยนิ้วมือ
โอ้คนละครึ่งด้วย ใช่ปะ
ไม่ใช่ไหนอะ
น่ามีบัตรคนละครึ่งไง
บัตรส่วนลด VIP ไหนมาได้ดูอ่ะน้องฟ้าประกอบ
ก่อนเร็ว
ใส่ถุงมือไหนได้ไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหงอสุวรรณ family ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ